อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
ให้แตงไก่ครับ
ให้บักแตงไก่เนาะ
ครับ
ให้ให้ให้มันเป็นเป็นหยังคือสิให้มันวะ
คือมันจะไปเผาผลาญในการย่อยครับ
บ่
มันจะย่อยง่ายไก่เขาจะย่อยง่าย จะย่อยพวก เวลาเรากินข้าวเปียกไปเวลาครับท้ายมันจะ ระบบขับถ่ายจะดีครับไก่
บ่
เราต้องเลยให้
อืม
นี่ครับตอนนี้เจอกันอีก เกี่ยวเขาแล้วครับตัวนี้สีตีให้อยู่ครับสีไปตีมาจำประมาณสองแสนสองครับ ไปกับสี่แสนสี่ ตัวนี้เป็นลูกพ่อครับ ตัวนี้ลูกพ่อจะไว้อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งครับ เพราะว่าพานขัดพาน ตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ที่สี่หมื่นครับ เพราะว่าเป็นลูก สายเลียดโกโก้ครับ สายเลียดโกโก้ เป็นลูกพ่อใจมาดีครับ อันนี้ก็ตัวละร้อยเศร้าครับ ตัวละร้อยร้อยเศร้าครับขันต่ำร้อยเศร้า
เอ้า ตัวนี้มันคือตั้งหมู่เลยครับ ตัวนี้มันคือแปลกหมู่เลย
ตัวนี้คือคัดเวลาเราคัดไม่ผ่านเราจะ คัดออกตัวละร้อยยี่สิบครับ
โอ้
นี่ก็คือพ่อพันธุ์ของเราครับ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์โกโก้ครับ ลูกโกโก้ครับ สายเลือดโกโก้ครับผม มาจาก